เย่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 
ว่าไง TAMACOT มังโคจิ Adventure ตอนมด
รอได้สิมาเคจิ
ไม่รอหรอกไม่รอหรอกตามมาให้ทันสิมังโคจิ
มังโคจิยังวิ่งเล่นกับมาเคจิอยู่เป็นประจำ นี่แน่ จับมาเคจิได้แล้ว
<laughs> มังโคจิยังวิ่งเร็วเหมือนเดิมเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว แต่มังโคจิหิวแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปพักกินอาหารกลางวันกันตรงนั้นดีกว่าเนาะนี่ดูสิคุณพระอาทิตย์ก็อยู่ตรงหัวเราพอดีแล้ว
ได้เลยได้เลยมาเคจิก็หิวแล้วเหมือนกัน
อาหารที่โลกนี่อร่อยทุกอย่างเลยเนาะมาเคจิ โดยเฉพาะกล้วย
<laughs> มาเคจิไม่เคยได้ยินมังโคจิบอกว่าอะไรไม่อร่อยเลยอะ
ก็มันอร่อยจริงๆนี่ เอ๊ะ ทำไมเศษอาหารมันเดินเองได้ล่ะมาเคจิ
<laughs> เศษอาหารไม่ได้เดินได้ด้วยตัวเองหรอกนะมังโคจิ คุณมดกำลังขนอาหารกลับรังต่างหาก
คุณมด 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 คืออะไรใหญ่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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือมด หรือว่าที่ TAMACOT จะไม่มีมดนะ
คุณมดก็คือแมลงที่ตัวเล็กๆที่มีขาหกข้างชอบเดินเป็นแถวยาวๆแบบนี้ไงมังโคจิ
คุณมดตัวเล็กจริงๆด้วย มังโคจิมองคุณมดไม่ชัดเลย น้องๆ ช่วยมังโคจิเลือกอุปกรณ์ที่ทำให้มองเห็นคุณมดชัดๆกันหน่อย แว่นขยาย แว่นขยาย ฮ่าฮ่า
คุณมด คุณมดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ant A N T ant
มด แอน มด แอน มด A N T N เหมือนมากเลย มังโคจิ คุณมดนี่มีระเบียบมากๆเลยเนาะมาคิจิ ดูสิ เข้าแถวเดินกันตลอดเวลาเลย
คุณมดไม่ใช่แค่มีระเบียบอย่างเดียวนะ คุณมดยังแข็งแรงมากๆเลย ดูสิ ของที่คุณมดยกเนี่ย หนักกว่าตัวคุณมดตั้งเยอะเลยนะ
จริงๆด้วยมาเคจิ
คุณมดสามารถยกของที่หนักกว่าตัวเองได้ตั้งห้าสิบเท่าเลยนะ ถ้าเปรียบกับมังโคจิ ก็เหมือนมังโคจิ ยกคุณหนูช้างได้เลยล่ะ
มังโคจิไม่น่าจะยกคุณหนูช้างไหวหรอกนะ แต่ถ้ายกคุณหนูจิงโจ้ก็ว่าไปอย่าง <laughs> น้องๆว่าลูกช้างหรือลูกจิงโจ้ใครหนักและเบากว่ากัน คุณหนูช้างหนักกว่า หนักกว่า คุณหนูจิงโจ้เบากว่า เบากว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว หนักคือมีน้ำหนักมาก ส่วนเบาคือมีน้ำหนักน้อย ถ้าเรายกของที่หนักมากเกินไป จะทำให้เราเจ็บเจ็บได้นะมังโคจิ
น้องๆก็อย่ายกของที่หนักมากเกินไปกันนะ คุณมดทำอะไรกันน่ะมาเคจิ
อ๋อ คุณมดเขาใช้หนวดและขาหน้าเอาไว้สื่อสารแทนการพูดกัน ทั้งบอกทางแล้วก็เตือนภัยกันได้
แบบนี้เหรอ
<laughs> จักกะจีจักกะจีน่าจะแบบนี้ล่ะ แต่เราคงคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนคุณมดหรอกนะมังโคจิ
คุณมดนี่ขยันมากๆเลยเนาะมาเคจิขนของหนักๆกันยังไม่หยุดเลย
ใช่แล้ว คุณมดขยันมากๆ เพราะว่าที่รังคุณมดยังมีสมาชิกมดที่รอกินอาหารกันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าไม่ขยันสมาชิกมดน่าจะหิวกันแย่เลยล่ะมังโคจิ
สู้ๆนะคุณมด มังโคจิเป็นกำลังใจให้นะ ไปมาเคจิเราไปขยันกันบ้างดีกว่า
<laughs> มังโคจิจะขยันอะไรหรอ
ก็ขยันวิ่งเล่นกันไงมาเคจิ
รอด้วยสิมังโคจิ
<laughs> ขยันอย่างเร็วเลยนะมังโคจิ